สวัสดีครับสำหรับคนที่อยากลดหุ่นด้วยคีโตนะครับ อาจจะสงสัยว่าทานคีโตจะเบื่อไหมนี่เลยครับที่ผมให้ดูเมนูคีโตต่างๆเลยนะครับ เราสามารถเลือกทานได้ไม่ซ้ำวันแล้วก็ซ้ำเมนูเลยนะครับ ก็ทำให้การลดน้ำหนักของเราเนี่ย เป็นการทำ กินอย่างเพลิดเพลินได้เลยครับผมมาดูกันนี่เลยครับ ทุกอย่างเนี่ยที่ถ่ายลงไปเนี่ยคือคีโตหมดเลยนะครับ